ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่มี มีเหตุผลเดียวก็คือทำยังไงจะให้มีให้เร็วที่สุดดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลัง จะมีเครื่องนี้เป็นของตัวเองใครสัญญาว่าเครื่องนี้เราจะมีติดกระเป๋าเหมือนแป้งเขาบ้างยกมือขึ้น say aye ขอบคุณมากครับเชิญพี่โป้งครับ นะครับ
นะฮะใครรู้แล้ว ใครอยู่ระหว่างกูรู้หรือไม่รู้ ไม่มีแล้วนะฮะ นะคือต้องบอกว่าทุกคนในห้องนี้มีสิทธิ์ที่จะทำตัวสแกนเนอร์ได้นะคุณน็อตนะครับ แล้วเราคิดว่าวันนี้เนี่ย มีธุรกิจเครือข่ายไหนบ้างที่มีเครื่องวัดแบบนี้ มีไหม ไม่มี ไม่มี นะครับ ผมเองเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายยี่ห้ออื่นที่เป็นของคนไทย นะ แล้วเราก็มีการทานอาหารเสริมเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วมีอยู่วันนึงเนี่ยคุณน็อตผมก็มีเพื่อนเนี่ยที่อยู่นูสกินเนี่ยนัดเราเนี่ยมาที่ศูนย์นูสกิน
ครับ
นะจริงแล้วนัดข้างล่างนัดที่สตาร์บัคใช่ไหมแล้วก็คุยข้างล่างอยู่แป๊บนึงแล้วก็พาเราขึ้นมาโดยที่เขาเนี่ยก็รู้ว่าเราเนี่ยทำธุรกิจยี่ห้ออื่นอยู่ นะคุณรู้ไหมครับเครื่องสแกนเนอร์เนี่ย เราเคยไปคุยกับคนแล้วรู้สึกว่าไปคุยกับคนเนี่ยแล้วก็บอกว่า ทำมาเพื่อวัด มันก็ขึ้นอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะทำมาเพื่อวัดของนูสกินนะใครเคยเจอคนพูดอย่างนี้บ้าง มีไหมมีไหมถูกไหมครับเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมนะครับซึ่งณตอนนั้นอ่ะผมขึ้นมาที่ศูนย์เนี่ยนะครับเราก็กินยี่ห้ออื่นมาก่อนใช่ไหมนะครับเราก็คิดอย่างนั้นแหละเราก็ดูว่าเครื่องนี้มันอยู่ที่นูสกินมันก็ต้องทำมาเพื่อวัดของวิตามินนูสกินอยู่แล้ว ทันนะนะฮะแต่เรารู้ไหมว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายของอเมริกาเนี่ยมันแรงมากนะ คำว่าแรงก็คือถ้าวันนี้เนี่ยสมมติว่าเครื่องที่ผลิตออกมาเนี่ยครับมันวัดเฉพาะได้ของนูสกินอ่ะแล้วยี่ห้ออื่นมันวัดแล้วไม่ขึ้นหมดแล้วมัน ความหมายคือว่าถ้ามัน overclaim อ่ะ บริษัทมันจะโดน sue จนมันเจ๊งไปเลยนะเข้าใจปะเพราะขณะที่เมืองนอกเนี่ยสมมติ ไม่ได้สมมติเคสที่เราเคยได้ยินนะครับไปกินกาแฟร้านกาแฟชื่อดังอ่ะ แล้ว น้ำร้อนอ่ะหกลวก